ได้สวยแล้วก็คันนี้ผมลงข้างหน้าผมก็ลงมานิ้วนึง
เนี่ยครับเฮียปัญหาคือผมขอหลังลงนิ้วนึงเพราะมันอยากให้ได้ได้หน้าเสมอหลัง
นิ้วนึงเนี่ยคือ ได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังลงตาม
มันถ้าหน้าเสมอหลังมันก็เป็นทรงพวกสุลต่านเลยแบบ
ได้เพราะล้อตรงล้อมได้อยู่แล้ว
ใช่ล้อมันได้อยู่แล้วครับ ล้อไม่เปลี่ยนรองเฮียนี่แหละครับตัวนี้แหละ สวยแล้วเท่เลยเขากวางตัวเนี้ย
เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมหน้าลงเอาหลังลงให้นิดนึง
ยังไม่ผ่านเลยเฮีย
อ้าวเหรอ หรือว่าผ่านแล้ว ยังไม่ผ่านใช่ไหมเย็น
วันนี้
แต่
นี้ผ่าน
วันนี้ไม่เซ็นค่ะ แต่ว่าพี่เก่งบอกน่าจะผ่าน นะ
ที่ว่าโหลดแอปแล้วลง
ไม่ไม่
เห็นหรือเปล่า
อันนี้ F หนึ่งที่ที่โหลดแอป F หนึ่ง
ลูกค้ามีผ่อนมอเตอร์ไซค์อะไรที่ยื่นได้ทันที ไปได้ห้า
ผ่านอยู่แล้วไม่ติดอ่ะไม่ติดผ่านอยู่แล้วถ้าไม่มีติดอะไรรับรอง
เฮียผม ถ้ามันต้องภาษีสักหน่อย
ผมเคลือบแก้วให้เลย
โอเคขอบคุณมากครับพี่ที่ผมอยากได้
ลูกค้าติดตามใน TikTok เลยเคลือบแก้วให้เลย
ผมติดตามเฮียมาโอ้ตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีที่แล้ว
แล้วเคลือบแล้วเนี่ยมันมีเคลือบฟรีได้อีก เหมือนจะอีกสองครั้งนะ
ครับ
ผมเคลือบไปครั้งอ่ะแล้วแล้วจะมีบัตรให้ที่เคลือบฟรีได้อีกสองครั้ง
เนี่ย ครับ สีพวกนี้ถ้าเคลือบแก้วมันสวยไงครับ
ครับใสเลยใสกิ้งเลย
โอ้โหใส่ปิ๊งแบบ เนี่ยผมที่อยากได้เฮียแล้วผมพี่ต้าให้น้องมันบอกเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเป็นเฮียบนผมก็เกรงใจน้องเขา แต่ผม เอฟ ซี เฮียอยู่แล้ว
แล้ว เอฟ ซี บอกแต่ผมแถมยาวเลยตอนนั้นมัน ตอนนั้นมีลูกค้ามาจากนู่นอะไรวะจังหวัดอะไร จังหวัดตากจังหวัดอะไรมา มา ก็คือตามมาจากอันนี้เหมือนกันแล้วมาเขาก็ไม่ได้บอกนะพี่เขาคุยกับผมแหละแต่มาเขาไม่ได้บอกไปถึงเช้าแปดโมงเขาโผล่มานี่เลย
ครับ
เออก็ทำสัญญาผ่านรถไปก่อน นั่งกันทำให้หมดเลยเหมือนกัน